นะครับ แน่นะครับ ยิ้มนะใคร ใครไม่ยิ้มออกสื่อโซเชียลเดี๋ยวก็ไม่หล่อไม่สวยนะ
ยิ้มไม่ยังตังโอ้ยยิ้ม
อื มนี่นะครับ
แขกเอาจนคอจนคอยืดจนตัง
ฝากช่อง By prayoon Channel นะครับช่อง YouTube ภาษาอังกฤษ by บี วาย prayoon Channel อ่ะหนูจำได้ไหม โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ นี่ถ่ายยิ้มสวยๆนะครับ เดี๋ยวเห็นรูปในตัวเองอยู่ในสื่อโซเชียลเดี๋ยวไม่สวยไม่ได้นะ ถ่ายจะถ่ายให้ให้สุดๆเลยนะครับให้ให้ตลอด ให้ตลอดเส้นทางที่พระจะ มาบิณฑบาตนะครับ มีแต่คนสวยๆใจดีๆใจงดงามทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้นะครับ นะครับ หันหน้ามาหน่อยคุณยายยิ้มสวยๆจะได้ออกสื่อโซเชียลสวยๆ เห็นแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ ครับ ไป สิ้นสุดอยู่ตรงด้านหน้าผมนะครับไปให้สุดเลยเนี่ยคุณตาก็มานะครับ นะครับขออนุญาตถ่ายไปลงสื่อโซเชียลนะครับ มาทุกคนเลย อืมถ่ายแล้วครับ เดี๋ยวโฟกัสไปทางโน้นสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ดูบรรยากาศความสวยงามความงดงามของ พุทธศาสนิกชนนะครับชาวตำบลตาลโกนนะครับ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้พาท่านมาชมบรรยากาศการทำบุญข้าวสากหรือว่าบุญกระยาศาสตร์ที่วัดคามวสี จังหวัดสกลนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคงจะจากลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ